สินธานีรีวิว สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมทีวีหน้าจอ OLED ความละเอียด 4K ที่เด่นทั้งภาพและเสียงของ Sony รุ่นนี้เลยค่ะ มาดูคุณสมบัติของรุ่นนี้กันก่อนนะคะ Sony XR65A80K รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบภาพ UHD 4K ที่มีความละเอียดของภาพมากกว่าระดับ Full HD เดิม เพราะเป็นระบบ XR OLED Contrast Pro มีความละเอียดหน้าจอระดับ 4K หรือ 8 ล้านพิกเซล ชิปประมวลผล Cognitive Processor XR ระบบเสียง Acoustic Surface Audio มีฟีเจอร์เป็นดิจิตอลทีวี มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Google TV สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ผ่านหน้าจอทีวีได้เลย ฟังเพลงใน YouTube Three Man Down
โอเค วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
ฟังเพลงปล่อยให้เวลา
โอเค ไปฟังอัลบั้มปล่อยให้เวลาในยูทูบกันดีกว่า
มุมมองภาพรุ่นนี้อยู่ที่ 178 องศา หน้าจอกว้างถึง 65 นิ้ว แอป Bravia Core มีให้เฉพาะใน Sony เท่านั้น เป็นภาพยนตร์พิเศษจาก Sony Picture ในรูปแบบของความละเอียด IMAX ที่ดีที่สุด โดยสามารถลงทะเบียนดูหนังฟรีได้ถึง 1 ปี เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่สินธานีของเราเนี่ยมีทีวีให้เลือกชมหลากหลายรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจทีวีรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆ สามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่สินธานีใกล้บ้านทุกสาขาเลยค่ะ หรือสามารถสอบถามเข้ามาตามช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับสินธานีรีวิววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ